เปิดโฉมหน้าน้องชีต้าลูกสาวคนโตบอยพิษณุที่หลายคนไม่เคยเห็นสวยมาก หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าทางด้านบอยพิษณุมีลูกสาวอีกคนนอกจากน้องเฟรยาลูกกับภรรยาอแมนดา เพิร์ดสันชาวสวีเดนโดยลูกสาวอีกคนของของบอยพิษณุชื่อน้องชีต้าเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องของบอย พิษณุและทางด้านบอยพิษณุเองก็รับเลี้ยงน้องชีต้าเป็นลูกบุญธรรมมาตั้งแต่อายุสามขวบ และปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องชีต้านั้นยิ่งโตก็ยิ่งสวยมากๆและก่อนหน้านี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านบอยพิษณุสุดปลื้มใจน้องชีต้าขึ้นแท่นนางเอกแล้ว โดยทางด้านบอยพิษณุได้ออกมาโพสต์รูปภาพของน้องชีต้าพร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เพลย์ออกแป๊บเดียวลูกสาวโตเป็นสาวแล้วฝากละครเวทีเรื่องแรกของชีต้าด้วยนะครับดีไดอารี่ ยี่สิบสองจุดห้าสอง นึกว่าเล่นเป็นต้นไม้แต่ที่ไหนได้นางเอกนะเนี้ยเก่งมากลูกชีตัส สเตอร์ซึ่งต้องบอกเลยว่าน้องชีต้าโตแล้วก็ยิ่งสวยมากๆเลยทีเดียว วันนี้เราจะพาไปเปิดวาร์ปน้องชีต้าลูกสาวบุญธรรมบอยพิษณุวัย สิบแปด ปีโดยน้องชีต้าใช้ชื่ออินสตาแกรมชีตัส สเตอร์ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษา หก โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒว่าแต่จะสวยขนาดไหนไปดูจากภาพกันได้เลยจ้า แต่ทางเราขอคอนเฟิร์มว่าอนาคตจะต้องมีผลงานในวงการบันเทิงอย่างแน่นอน